สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ลบหรือว่าถอนการติดตั้งแอปใน แอนดรอยด์ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ มันมี สอง วิธีนะครับในการลบแอปพลิเคชัน หรือว่าถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันใน Android นะครับ วิธีแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่ต้องการถอนการติดตั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกเป็นแอปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆแตะค้างนะครับ มันก็จะขึ้นเมนู นะครับ ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับสี่รายการก็คือนำออกข้อมูลแอป แก้ไขหน้าจอหลัก แล้วก็ถอนการติดตั้งแอปนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะถอนการติดตั้งแอปนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ถอนการติดตั้งแอปนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับแอปที่เราเลือกก็จะหายไปจากมือถือของเรานะครับ แล้วก็มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆที่ ต้องการจะลบหรือว่าถอนการติดตั้งแอปในมือถือ Android ครั้งละหลาย ๆ แอปนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Play Store นะครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกที่รูปโปรไฟล์ของเราที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกที่เมนูจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ คำว่าการจัดการตรงนี้นะครับคำว่าจัดการนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะโชว์แอปทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกนะครับ หรือว่าติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับ ในแอปที่เราต้องการที่จะถอนการติดตั้งแบบนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ จะเห็นรูปถังขยะที่อยู่ ด้านบนขวามือนะครับ ให้เพื่อนๆกดลบนะครับ กดที่รูปถังขยะนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แอปที่เราเลือกที่จะต้องการถอนการติดตั้งนะครับ ก็จะหายไปจากเครื่องมือถือของเราแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถทำตาม คลิปวิดีโอที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ